สวัสดีครับ วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกม Roblox นะ พี่ก็จะเล่นแบบพืช Brainrot นะครับ แล้วพี่มีแจกตัวด้วยนะคอนโดแล้วพี่มีแจกตัวด้วย แล้วอาทิตย์หน้าพี่แจกตัวน้องๆปิดเทอมกันยังครับถ้าปิดแล้วเบ้นได้นะครับ พี่มีแจกตัวอยู่นะ พี่จะแจกตัวต้นไม้กินคนแล้วก็เห็ด แล้วก็ แจกแค่สองตัวนี้นะครับ ใครได้ก็ดีไปนะครับ อุ้ย ไม่มีตังค์ 26B นะครับ มาเตโอ มาขอของพี่ได้นะครับ หาคนเล่น99คืนด้วย หาคนเล่น99คืนด้วยนะครับ ใครอยากเล่นก็ พิมพ์บอกในเมนพิมพ์บอกในคลิปนี้นะครับใครอยากเล่น99ด้วยแล้วพี่สุ่มเอานะครับ ถ้ามีหลายคนนะถ้ามีประมาณ 2-3 คนพี่ก็ให้เล่นเลย พี่จะนัดเวลากันนะครับว่าสะดวกเวลาไหนวันนี้วันพรุ่งนี้ โอ้โหทำไมเงินมันแบบทำไม คนเยอะจังเลย คนที่เงินน้อยที่สุดเท่าไหร่นะ วิของดีแล้ว ตึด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  อะไรอ่ะโอ้โห ไหนจะแจกเนี่ยอ่ะ พี่จะบอกนะครับพี่จะบอกกฎนะใครแบบ เนี่ยพี่จะแจกวันพรุ่งนี้นะครับ พี่จะแจกวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วพี่จะไลฟ์สดใน อุ้ยแบบถ้าผู้ติดตามพี่ถึง50เมื่อไหร่พี่ค่อยไลฟ์นะครับถ้าผู้ติดตามพี่ถึงประมาณ60กว่าแล้วพี่จะมาไลฟ์แจกตัวนะครับ พี่ไม่รับเพื่อนนะพี่ไม่รับเพื่อนนะครับ ให้น้องกดจอยเข้ามาได้เลย เอาวาดรูปเล่นกันเถอะ อุ๊ย มาวาดรูปเล่นกันเถอะคนดู มาละ ที่วาดรูป แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ แบบนะ ขอคุยกับเพื่อนพี่กัน นี่ครับ ส่วนเพื่อนพี่เนี่ย โอ้โห มาดูนี่ไหน ไหนอ่ะ นี่ โอ้โห 4,000 ก็ 2,000 เออ รู้แล้วทำไมอ่ะ โอ้โห เรา วันนี้มีอัปเดตด้วยนะ ตอนอะไรนะ 6 โมงถึง 1 ทุ่มนะครับ พี่จะเข้าเซิร์ฟรวมนะครับ ใครเจอพี่ก็ทักทายกันได้เลยเนี่ย พี่เป็นตัวอัศวินนะครับ ชื่อก็เนี่ยครับ แอดชื่อพี่กันมาได้นะ แต่พี่จะแบบไม่รับนะ ถ้าเห็นพี่เล่นก็เข้าตามพี่มาได้เลยนะครับ เข้าตามพี่มาได้เลยนะ นี่ชื่อพี่นะครับ แอดกันได้นะครับ เป็นตัวอัศวินนะครับ ใครเข้ามาคนแรก ใครเข้ามาคนแรกในเซิร์ฟวีพี่อะ พี่จะเข้าแต่เซิร์ฟวีอะ แล้วพี่จะแจกตัวเลย แจกตัว แจกแบบ โอ้โห ยอมเอาก็ได้วะ โอ้โห มา โอ้โห ทำไมสวนพี่เป็นเทพจะไม่มีตัวเลยมาเลย เสียใจ เบอร์รี่มาเลยเนี่ย เอาตัวเยอะๆมาเลยเผื่อมีตัวดีมา เด็ด สามบีโอ้โห โอ้โหได้ไม่รู้ทะเลทะเล ไม่ได้ ไม่ได้ อุ๊ยไม่ได้ไม่ เดี๋ยว เขียนผิดเขียนผิด ลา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  ทำไม เออโรทาราเลทาราล่า อุ้ยลัคกี้บ็อก ตกใจตกใจตกใจ โอ้โห ได้อะไรมาดูกันกับ ทารา คิดว่าจะได้ทาราเล่โอ้ อันตัน ยัง โอ้โหโอ้โห โอ้โห ปลายนาทีแล้วพี่จะผสมตัวเราก็ดีกันนะ หารถทาราเลกัน นี่ไงรถทาราเลหนึ่งตัว แล้วก็อีกหนึ่งตัวก็คือเอาตัวนี้มาผสม กับเจ้าคุณนายแครอทตัวไหนดีนะตัวที่ 3,500 3,800 8,000 ไอ้แครอทก็ไม่อยู่นึงพอดี ตัวไหนที่ดูไม่เป็นห่วง โหน่าจะอันนี้อ่ะขอโทษนะ โอเคไปว่าอ่ะ ไม่ใช่ละ โรส ต้นไม้ คุณนายแครอทเอามาไว้นี่เลยคุณนายแครอท กับโรส ติดโรส ผสม ติด ไม่เอา พี่มีแล้ว 15,000ไม่เอาบ่เอาเด้อจ้าบ่เอาเด้อจ้าบ่เอาบ่เอานี่ครับตัวที่ชอบเป็นที่สุด ของเพื่อนพี่อ่ะ ถ้า อีก7 นาทีพี่จะลงแล้วนะครับประมาณ ถ้าน้ำยาหมดพี่ก็จะ เลิกอัดคลิปแล้วนะครับ โมงแล้วตอนนี้เนี่ย 4:12 พอได้ พอได้ เอาไหม เอา อีกห้านาที สาธุ ขอให้ติดเรนโบว์เถอะ สาธุ แป๊บนะครับ เดี๋ยวพี่มานะ นะครับ บายครับ